สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบิ๋มอีกแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
หน่วยฤดูกาลหรรษา Fun Season เรื่องชื่อฤดูกาลค่ะ Name of Season ฤดูกาลเป็นสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันนะคะ ในแต่ละช่วงระยะเวลาในประเทศไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ฤดู ซึ่งแต่ละฤดูก็แตกต่างกันออกไปค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าประเทศไทยของเรามีฤดูอะไรบ้างคะ อ่าถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ หนึ่งฤดูอะไรคะเนี่ยอยู่ที่ทะเล อากาศมันเป็นยังไงนะเราถึงจะต้องไปเล่นน้ำคะ อ่าเก่งมากค่ะ และนี่ก็คือฤดูร้อนค่ะ summer summer ฤดูร้อน เดี๋ยวเราไปดูฤดูต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ และสอง ฤดูอะไรนะรู้หรือเปล่าคะเนี่ย มีน้ำหยดลงมาจากท้องฟ้าแบบนี้ฤดูอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ ฤดูฝน ฤดูฝน rainy season rainy season ฤดูฝน เดี๋ยวเราไปดูฤดูต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ และสาม ฤดูหนาว มีหิมะหล่นลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหมคะ อากาศก็จะทำไมคะ เย็นขึ้น หนาวขึ้น ฤดูหนาว winter winter อ่า เราเรียนรู้ทั้งหมด สาม ฤดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษฤดูกันบ้างดีกว่าค่ะ Sunny sunny แดดออก เด็กๆพูดตามคุณครูบิ๋มนะคะ sunny sunny แดดออกค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ rainy rainy ฝนตกอ่ะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ rainy rainy ฝนตกค่ะ ภาพต่อไปค่ะ และนี่ก็คือ เอ๊ะนี่คืออะไรคะ อ่า ลมแรงอ่ะพูดพร้อมกับครูบิ๋มเลย windy windy ลมแรง ไปภาพต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ คืออะไรคะ อ่า พายุนั่นเองค่ะ stormy stormy พายุ และภาพต่อไป นี่ก็คือ Cloudy cloudy มีเมฆมาก เวลาที่เรามองไปบนท้องฟ้ามีเมฆเยอะๆ เราก็พูดภาษาอังกฤษว่า cloudy cloudy มีเมฆมากนั่นเองค่ะ ภาพต่อไป Spring spring และนี่ก็คือฤดูใบไม้ผลิค่ะ ภาพต่อไป Winter winter ฤดูหนาว winter ใช่ไหมคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ